ถอดสมองก่อนดูคลิปนี้นะครับ อย่าหาว่าผมไม่เตือน
เมื่อวานกูฝันอีกแล้ว ในฝันใช่ไหมกูจำได้ว่ากู ตื่นขึ้นมาแล้วในมือกูถือข้าวเหนียวไก่ทอดอยู่ในมือแล้วพ่อกูแม่งก็แบบพ่อกูแม่งก็อยู่ข้างๆกูแล้วกูก็ลองมองสภาพรอบๆใช่ไหมในฝันนะกูค้นพบว่ากูกับพ่อเนี่ยกำลังนั่งยองกลางสี่แยกไฟแดงอะที่รถแม่งกำลังขับโคตรโหดอะ
ไอ้เหี้ย แดง
แล้วพ่อกูก็บอกว่าโอ๊คลูกกินอะไรอยู่อะเหนียวไก่ครับพ่อ ไปเอามาจากไหนอะไม่รู้เหมือนกันจู่ๆมันก็อยู่ในมือผมแล้วแล้วกูกับพ่อก็เงียบแล้วกูก็นั่งกินเหนียวไก่ในฝันต่อ จนกระทั่งมันมีรถชนด้านหลังกูแบบโครมแบบ ตู้ม มึงเคยเจอแบบข่าวรถชนกลางสี่แยกไหม
เคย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 
เออแบบ แล้วจากนั้นอะ
อ้าว
แล้วทีเนี้ยคนในรถมันก็บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> พวกกูกำลังจะตายห่าว่าแต่ ลูกบอกว่าลูกได้ไก่ทอดนี้มาจากไหนนะก็บอกแล้วไงว่ามันอยู่ในมือผมอะพ่อกูกับพ่อก็นั่งกินแบบงำงำงำเหมือนอารมณ์แบบ
ไอ้เหี้ยแดกไม่สนโลกไอ้เหี้ย
ส องคนพ่อลูกที่แบบว่า ซื่อเหมือนกันอะไอ้เหี้ยมันน่ารักนะ
หน้าโง่
moment แบบนี้มันน่ารักนะแต่ว่าไอ้เหี้ยด้านหลังมึงไม่มีคนรถชนกันเกิดขึ้นอะ <laughs> มันน่ารักนะการที่แบบพ่อลูกไม่กินข้าวพร้อมกันแต่ว่าฉากหลังมันคือเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลยต่อมาเว้ยระหว่างที่กูกับพ่อกำลังนั่งแดกข้าวเหนียวไก่ทอดใช่ไหมรถแม่งระเบิดตุ๊บ ลูกกูกับพ่อก็ยัง continue นั่งกินข้าวเหนียวไก่ทอดต่อไป งอมงอมงอมพ่ออร่อยไหม
นี่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณ
อร่อยมากเลยลูก
เลยคือมึงแดกข้าวเหนียวมึงแดกมันตรงสี่แยกไฟแดงอ่ะ
คือแบบนึกสภาพว่าเหมือนแบบกูนั่งท่าเหมือนแบบชาวสลาฟในรัสเซียแล้วแต่ว่าในมือกูไม่ได้ถือวอดก้าในมือกูเถียวเหนียวไก่อยู่อะแล้วกูกับพ่อก็แบบงำงำงำ อร่อยดีนะเนี่ยและหลังจากนั้นอะแม่งก็มีแบบ เหตุการณ์แบบโอ้โหวุ่นวายมากแบบในฝันอะในฝันกูจำได้ว่าฉากหลังกูใช่ไหมมันมีเด็กช่างตีกันแบบแล้วมันก็ฟันกันตุ้มตามตุ้มตาม แล้วทีเนี้ยแม่งก็มีเด็กคนนึงอะเดินมาหากูบอกเฮ้ยมึงเรียนไหนวะกูกับพ่อก็แบบไม่สนพวกแม่งแล้วก็แบบนั่งกินเหนียวไก่ต่อไป งำ
เหี้ย
งำงำ
ไอ้
พี่เอา
ไอ้ไอ้อะ
เหนียวไก่ไหมฮะเหนียวไก่เหรอเออได้สิขอหน่อยกูก็ยื่นให้เขาแล้วเขาอ่ะก็มานั่งท่าสลาฟกับกูอ่ะกับพ่อกูอ่ะแล้วก็กินเหนียวไก่ไปด้วยกันแล้วก็ลืมไปว่าเมื่อกี้กูจะตีกับเด็กช่างไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เชื่อกูว่าวันไหนโลกแต่งไอ้โอ๊คนั่งแดกเหนียวไก่อ่ะ
คือแบบนึกสภาพว่าเด็กช่างอ่ะกำลังจะตีกันอ่ะแล้วกูยื่นเหนียวไก่ให้เด็กช่างอ่ะแล้วเด็กช่างแบบแม่งรับเหนียวไก่มาจากกูอ่ะแล้วก็นั่งท่าสลาฟพร้อมกูอ่ะแล้วก็แดกไปด้วยกันอ่ะกูก็แล้วหลังจากนั้นด้วยสามคนอ่ะก็นั่งแดกกันข้างหลังแม่งก็ตีกันและตำรวจแม่งก็มาแล้วแบบแล้วจู่ๆแม่งก็มี
ไม่งงแดง
ไมเคิลแจ็คสันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็กราดยิงทุกคน แล้วกูกับไอเด็กช่างแล้วก็พ่อกูเนี่ยก็นั่งแดกเหนียวไก่แบบงอมงอมงอม
ไอ้เหี้ย
แล้วทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเหนียวไก่
อย่างย่อเลยโอ้แม่ง เลยอ่ะ
ไม่ทีเนี้ยแล้วขอเล่าต่อทีเนี้ยกูก็แบบนั่งแดกเหนียวไก่ใช่ไหมแล้วจู่ๆอ่ะไอ้เหี้ย
ทุกเรื่องที่แม่งเล่าเกี่ยวกับความฝัน เฮ้ย
แบบแม่งกูกับพ่อบอกว่าเอ้ยอยากไปทะเลอ่ะไปทะเลไหมกูก็เลยบอกไปเลยพ่อ
ดุใช่ไหม
นี่นายชื่ออะไรอ๋อ เรียกฉันว่าเจมส์ก็ได้อ๋อบักเจมส์สนใจไปทะเลไหม ไปสิและกูกับพ่อกูแล้วก็บักเจมอ่ะก็ออกเดินทางไปบางแสนเช่าเรือสักลำหนึ่งแล้วก็ออกไปกลางทะเลพร้อมเหนียวไก่ที่อยู่ในมือทีเนี้ยกูกับพ่อแล้วก็บักเจมอ่ะที่อยู่บนเรือกำลังแดกเหนียวไก่ใช่ไหมแล้วจู่ๆแม่งก็แบบเป็นเหตุการณ์ใน
แดก โอ๊ก
Godzilla Minus One อ่ะจู่ๆก็อดซิลล่าแม่งก็โผล่มาด้านหลังอ่ะแล้วพ่อบอกว่า ลูก พ่อมีเหนียวไก่ชิ้นใหญ่อยู่อ่ะโยนใส่ปากมาเลยกูกับเจมอ่ะก็ถือกันพร้อมยังพ่อพร้อมเลย3 2 1ทิ้งแล้วก็โยนเหนียวไก่อ่ะยัดปาก ก็อดซิลล่าแล้วแบบ
ไอ้วะเป็นไวรัสตอนถามว่า
แล้วก็อดซิลล่าแม่งก็แบบ ก็อดซิลล่ามันก็หยุดว่ายน้ำแล้วแม่งก็แดกเหนียวไก่แล้วจากนั้นอ่ะพ่อกูก็หันมาหากูแล้วบอกว่าโอ๊ก ตื่นได้แล้วนะลูก ฮะ ตื่นเลยนะแล้วจากนั้นอ่ะกูก็ตื่นมาเว้ยแล้วพ่อกูกำลังตบหน้ากูบอกว่าโอ๊กตื่นได้แล้วลูกเช้าแล้วไปโรงเรียนได้แล้ว เอ้านี่กูฝันไปเหรอเนี่ย